สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับผมบอส Mega Moto นะครับท่านผู้ชมครับยังลอยคอและรอคอย C ตระกูลนี้อยู่หรือเปล่านะครับสำหรับตระกูลเบนซ์สำหรับ C นะฮะบอกเลยนะครับว่าวันนี้โดนใจท่านผู้ชมแน่นอนนะครับ Mega Moto จัดให้นะครับไม่รอช้านะครับมาพบกับเจ้าคันนี้นะครับเจ้า Mercedes-Benz นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์สอง นะครับ C สองร้อย นะครับบอกเลยครับว่าสภาพหล่อเหลาเอาการนะครับคันนี้ที่สำคัญนะปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด แอร์จอระบบดิจิตอลชอบไหมล่ะถ้าไม่เชื่อเหรอเรามาดูกัน เรามาดูสภาพภายนอกกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับสีสันนะครับเงาฉ่ำสดสวยนะครับสีน้ำเงินนะครับมาดเข้มดูสุขุมนุ่มลึกนะครับลึกล้ำยิ่งนักอ่าเสริมความหล่อนะครับกับล้อจากล้อแต่งนะครับจากล้อเบนซ์นะฮะโอ้โหพร้อมยางปี สิบเก้า คุ้มค่าไหมล่ะ
คืออยากจะบอกว่าคันนี้ตัวจริงทรงมันหล่อๆนะ เพราะว่ามันได้ล้อแล้วมันก็โหลดลงมานิดนึง
ทรงเตี้ยกำลังสวย
ใช่
ทรงรถดูดีนะครับดูวัยรุ่นเลยนะครับบอกเลยครับว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนใครมาเห็นต้องโดนใจ หล่อเหลาเอาการขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมครับแน่นอนครับไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะครับการันตีสภาพโดยทางร้าน Mega Moto นะครับภาษีนะครับหมด สองห้าหกสี่ เดือนมิถุนายนปีหน้านะครับโอ้โหใช้งานกันยาวๆนะครับบอกเลยครับว่าคุ้มๆนะฮะภายนอกนี่ดูหล่อนะมันดูเท่อะ
ใช่มันผมถ้าส่วนตัวผมอะผมว่าคันนี้มันแบบดูดีอะไม่เลอะเทอะ
ไม่เลอะเทอะใช่เรียบหรูดูดี
แล้วมันมีทีเด็ดมากกว่านี้อีก
ตรงไหนเหรอ
รอดู
มาดูด้านบั้นท้ายกันต่อเลยครับท่านผู้ชมครับเด่นๆเห็นแต่ไกลนะครับไฟท้ายแต่งนะครับโอ้โหสวยใสเลยนะครับมาพร้อมท่อแต่งด้วยนะครับ สี่สิบสองทับหนึ่ง โอ้โหร้านนี้ดัง
ดังดัง
อ้าวเปิดข้างในซิเป็นยังไง
นี่นะครับ
โล่งๆสะอาดตาหรือเปล่าไม่โล่งนะเพราะว่าอะไรมีเครื่องเสียงชุดใหญ่มาให้ด้วย
คือถ้ามองจากทางนี้ไปนี่มี power สองตัวแล้วนะ
โอ้โห
แล้วก็มีดอกใหญ่ๆอีกสองดอกอยู่เนี่ย
อืมและที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมครับคันนี้น้ำมันล้วนนะครับไม่ติดแก๊สนะครับล้ออะไหล่แม่แรงอยู่ครบด้วย มาดูด้านเครื่องยนต์กันต่อเลยครับท่านผู้ชมครับเครื่องยนต์เดิมนะครับรหัส เอ็ม ตองหนึ่งนะครับ สองพัน ซีซี นะครับเดิมๆแห้งๆนะครับเดินทางไกลได้เลยครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอน เอาละครับท่านผู้ชมครับเรามาเริ่มดูภายในกันเลยนะครับขออนุญาตเริ่มที่แผงประตูนะครับเดิมๆนะครับเป็นไงครับสมบูรณ์ไหมครับทีมลายไม้เงาๆแบบนี้นะครับสวยๆสมบูรณ์นะครับอ้าวดูกระจกไฟฟ้าสิ นี่ครับลงลื่นๆนะฮะ ขึ้นครับ เอาลงอีกสักทีครับ แล้วต่อด้วยกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าครับซ้ายครับ ขึ้นครับ ลงครับ ขวาครับผม อ่ะทีนี้มาดูภายในกันครับเบาะเดิมๆหนังเดิมๆเพิ่มเติมนี่วางให้ดูเลยนะครับคู่มือ book service อยู่ครบๆเลยนะครับเจ้าของเก่านะครับเก็บไว้ครบๆแบบนี้นะครับอ่า
หายากนะพวกที่มีคู่มือได้มาแบบนี้และคู่มือภาษาไทยด้วย
อ่าแน่นอนมาต่อกันที่คอนโซลเลยครับตรงนี้มีนิดหน่อยครับนิดหนึ่งนะครับแต่บอกเลยครับโดยรวมถือว่าสวยนะครับคอนโซลเดิมๆนะครับลื่นๆนะฮะนี่ครับไฮไลท์ของคันนี้นะครับมันอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับแอร์จอระบบดิจิตอลนะครับอ่ามาพร้อมวิทยุไพโอเนียนะครับนี่ในเมื่อเครื่องเสียงชุดใหญ่นะครับชุด preamp เป็นไงติดตั้งมาพร้อม
นี่อยากให้กลับมามองนี้ด้วยนี่เห็นไหมมีอยู่นี่อีกดอกนึงลำโพง
โอ้โหเป็นไงครบ
ในนี้ก็มีนะ ตรงประแพเอ้ตรงข้างประตูก็มีมีตรงนี้อีก
ๆนะนี่ครับและตรงนี้ครับทำเพิ่มนะฮะไม่ใช่ของเดิมนะครับนี่ครับนี่มีรีโมทด้วยนะครับเก็บของได้อีกเยอะนะครับ ทางด้านฝั่งคนขับกันต่อเลยนะครับแผงประตูเป็นไงครับเดิมๆนะครับอ่าเป็นไงทีมลายไม้เงาพอไหมสะใจโดนตาไหม
มีคราบเหลืองๆนิดนึงนะครับนะครับเหลืองครับเหลืองนี้
นิดหน่อยตามอายุตามการใช้งานมีบ้างนะฮะ อ่ะดูกระจกไฟฟ้าดีกว่า
ปรับเองไปคันนี้อยู่ตรงกลาง
เออ แน่นอนทำอยู่ ขึ้นครับลื่นๆครับเอาลงอีกทีครับ ต่อด้วยกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าครับบิดมาปุ๊บขวาครับ ซ้ายครับ ขึ้นครับ ลงครับผมอ่า มาดูจุดที่ใช้งานบ่อยที่สุดนะครับนั่นก็คือเบาะคนขับนั่นเองครับนี่ครับอ่าอันนี้มีริ้วรอยนิดหน่อยเดี๋ยวผมเช็ดให้ครับโดยรวมนะครับถือว่าสมบูรณ์นะครับไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับหนังเดิมๆนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยระบบแอร์แบ็กนะครับอันนี้หุ้มหนังให้ใหม่แล้วนะครับก็เห็นกันอย่างนี้ก็พูดกันอย่างนี้แหละครับคอนโซลเรือนไมล์นะครับเลขไมล์แท้นะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลนะครับร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆนะครับไม่มีการกรอไมล์นะครับคอนโซลด้าน <coughs> คอนโซลด้านบนนะครับก็ลื่นๆตามปกติครับตามวิสัยของทางร้าน Mega Moto เลยคัดรถสวยมาให้แล้วแบบนี้เขาเรียกว่าเยี่ยมไปเลย ท่านผู้ชมครับเรามาถึงที่นั่งผู้โดยสารกันแล้วนะครับเริ่มที่แผงประตูเช่นกันนะครับเดิมๆนะครับเป็นไงทีมลายไม้นะครับเงาฉ่ำสะใจนะครับแยงตากันไปเลยนะครับเป็นไงสมบูรณ์นะครับไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับเอากระจกลงสิ
อันนี้ครับ
ผมแจ้งลูกค้านิดนึงนะครับว่าปุ่มสองข้างตรงนี้ทั้งด้านด้านด้านนี้และด้านนั้นนะครับใช้การไม่ได้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะแก้ไขให้นะครับแต่ระบบกระจกยังใช้งานได้อยู่ปกตินะครับเปิดจากด้านหน้านะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมรับปากแล้วคำไหนคำนั้นผมทำให้นะครับอ่ะมาดูแผงประตูฝั่งนี้กันต่อเลยครับนี่ครับเป็นไงครับเอี่ยมๆสมบูรณ์สมบูรณ์นะครับ
ใช้ได้
สวยๆอ้าวกระจก
กดลงให้ดูเดี๋ยวกดลงให้ดู
อ่า
นี่คือใช้ได้
ใช่ ทำให้รับปากแล้วอ่ะมาดูที่นั่งกันดีกว่านะครับ เบาะเดิมๆครับหนังเดิมๆนะครับไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับที่วางแขนอยู่ครบนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับดูตรงนี้ครับโอ้โหเป็นไงปกติไม่น่าจะอยู่แล้วนะ
ใช่
นี่เป็นไงโอ้โหอยู่ครบไม่มีหักเลยนะครับส่วนด้านหลังนะครับมองไปก็ตึบๆแน่นอนนะครับกับลำโพงชุดใหญ่ขนาดนี้
อลังการงานสร้าง
ถึงช่วงทดลองขับจริงนะครับท่านผู้ชมครับยามอาทิตย์อัสดงแบบนี้นะครับอ่ะเรามาอยู่กันในรถ C สองร้อย คันนี้นั่นเองนะครับบอกเลยครับโอ้โหทรงรถภายนอกนะครับดูโฉบเฉี่ยวนะครับไม่ได้ดูแบบว่าเป็นคุณลุงจนพวกบ้วนน้ำหมากอะบอกตรงเลยนี่ภาษาผมเลยเนี่ยง่ายๆเลย
ขนาด ขนาดนั้น
คันนี้นะยังดูร่วมสมัยดูวัยรุ่นอยู่ทรงรถเนี่ยโหลดนิดนึงนะเตี้ยกำลังสวยได้ล้อมาเสริมบารมีอีกเอาสิทีนี้นะครับมาชมภายในกันดีกว่านะฮะจุดเด่นๆนะครับของเจ้าคันนี้นะครับดูที่ตรงนั้นเลยนะครับแอร์จอนะครับระบบดิจิตอลนะครับนี่มาพร้อมวิทยุไพโอเนียนะครับ
อ่ะไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้ว นี่ ถ้าถ้าผู้ชมมีสเตอริโออะไรที่บ้านแบบเป็นซับวูเฟอร์ดีๆนะลองเร่งเสียงแล้วลองฟัง
โอ้โห
เป็นไง
เต็มมาเลย
อรรถรสเริ่มมา เงาเป็นไง
เพิ่มอรรถรสในการนั่งและการขับขี่ยิ่งนัก อ้าวเบาหน่อยเถอะหูจะแตก
เนี่ย
อ่ะมา test เครื่องเกียร์ช่วงล่างกันดีกว่า
เดี๋ยวขอลงตอนนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง
ไหน
นี่ไฟหน้าปัดเลยก็ติดนะ อ่าติดใช่นี่อ่ะขอ kick down นะครับ
ปื้
เนี่ยครับเป็นนิ่มๆครับ
เป็นไง
แล้วก็เรื่องช่วงล่างคันนี้ขอนิดนึงว่ามัน ด้วยความที่มันโหลดลงมาหน่อยนึงใช่ไหมแล้วก็ล้อแก้มเตี้ยด้วยอ่ะ ถามว่าถ้านั่งสบายขนาดนิ่มนวลขนาดนั้นอ่ะมันไม่ใช่คันนี้จะออกเป็นแนวกระด้างนิดนึงแต่ว่ามันไม่แดงไม่มีเสียงช่วงล่างหลวมแล้วกันเอาเป็นว่าช่วงล่างยังแน่นแต่
อ่ะพูดตรง
feel คันนี้จะเป็นกระด้าง
สิ่งนิดนึงอ่ะ
ซิ่งซิ่งใช่กระด้างแบบออกซิ่งซิ่ง
ได้อารมณ์นะครับผมบอกเลยนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับตระกูล ดับเบิลยู สองศูนย์สอง นะครับที่ร้านนะครับมาไวไปไวยิ่งยวดนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังรอคอยอยู่นะครับจับตาดูให้ดีนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าหล่อแน่นอน
สำหรับอีกอย่างนะสำหรับคนนี้คันนี้นะผมว่าคันนี้จะเหมาะสำหรับคนที่อยากได้รถที่แบบแต่งเรียบหรูภายนอกดูดีไม่แบบไม่เยอะจนเกินไปส่วนข้างในอยากฟังเครื่องเสียงตึ๊บๆอะไรอย่างเงี้ยเหมาะคันนี้เหมาะเลย
จัดให้แล้ว
รถติดแล้ว
ทำไมมันไม่เปิดยูเทิร์นนี้ก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเลย เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับกับเจ้า Mercedes-Benz นะครับ W สองศูนย์สอง C สองร้อย คันนี้นะครับ ใครที่ชอบเสียงความกระหึ่มตึบๆนะครับ จัดไปเลยครับ วันนี้ทางร้าน Mega Moto นะครับ ขออนุญาตเปิดราคาที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถูกใจนะครับ มาชมตัวจริงได้ที่ร้าน Mega Moto Superbike Store นะครับหรือตามทางหน้าเพจก็ได้นะฮะ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับไป
เตรียมอุดหูเลยนะ
อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งให้กับช่อง Mega Moto นะครับ เพื่อติดตามโปรโมชั่นและรถที่เข้ามาใหม่ได้ทุกวันเลยนะครับ